สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตต้นไม้ให้ดูนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ก่อนนี้เนาะที่ว่าหนูเลี้ยงไว้นะคะ คุณผู้ชมก็มีเยอะเลยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่ดูต้นนี้สวยค่ะ คุณผู้ชมดู อันนี้เป็นไก่สุดสงวนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไก่สุดสงวนสวยเนาะดูดิสวยมากเลยดู นี่กำลังจะแทงหน่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะ กำลังจะแทงหน่อนี่นี่นี่นะ นี่ ต้นนี้ถ้าใครดูคลิปก่อนๆนู้นจะรู้นะคะว่า ต้นนี้ถ้าใครดูคลิปก่อนๆนู้นจะรู้นะคะว่าที่ว่าเขาเอามาแลกบอนสีหนูนะคะ แต่เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรเขาบอกว่าให้ลุ้นเอา แต่ตอนนี้หนูลุ้นแล้วทีนี้เขาโตแล้วนะคะ ได้ไก่สุดสงวนค่ะ คุณผู้ชมดูดิ สวยเนาะ โชคดีไปนึกว่าได้ไม้ป่าก้านดำ <laughs> ได้เป็นไก่สุดสงวนดีไปเลยอ่ะ นี่ นี่ นี่แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้สวยค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครได้ เหลืองบุษราคำไปนะล็อตนี้นะล็อตที่พร้อมกันกับของหนูนะ อันนี้จำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนนะคะ คุณผู้ชม พอเขาโตมาเขาสวยมากดูดิไม่รู้ว่าเขากลายเป็นอะไร ตอนที่หนูซื้อมาน่ะ ตอนนั้นมีอยู่ซื้อมาอยู่ประมาณ5ต้นค่ะ หนูขายไปแล้วเหลืองบุษราคำอะนะขายให้ลูกค้าไป แต่ทีเนี้ยหนูเหลือไว้เลี้ยงต้นหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม แต่พอเขาโตมาเนี่ยดูดิดูความสวยของเขาคุณผู้ชมขาดูดิ เป็นเหลืองบุษราคำแต่ไม่รู้ว่ามันกลายเป็นอะไรค่ะ คุณผู้ชมดู สวยเนาะ ดูดิ คือพอเขาสูงมากๆแล้วนะคะ หนูก็จะใช้ไม้ช่วยค้ำเขาแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เพื่อที่ไม่ให้ใบเขาหักนะคะ ไม่ให้ใบเขางอ ไม่ให้ใบเขาเสียหาย ก็จะใช้ไม้ค้ำไว้แบบนี้นะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ไปซื้อลวดมาอันเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพันกัน นี่เขาจะช่วยได้เยอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู สวยๆเนาะ สวยอ่ะชอบอ่ะ แล้วก็มี คนที่ซื้อไหลเงินด่างขาวหนูไปนะคะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมโชคดีนะคะจำได้ว่าประมาณ4คนที่ซื้อไหลด่างขาวหนูไปนะ มีอยู่4คน เพราะว่ามันมีอยู่5ต้นต้นนี้หนูเป็นคนเอาไว้เอง มีอยู่5ต้น แล้วก็4ต้นนั้นหนูขายให้ลูกค้าไป ให้ลูกค้าลุ้นให้ลูกค้าลุ้นด่างเหลืองนะคุณผู้ชม เพราะถ้าเขาด่างเหลืองอะราคาเขาจะสูงขึ้นอีกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า ไหลด่างเหลืองเนี่ยราคาเขาจะสูงกว่าไหลด่างขาวนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็เขาซื้อขายกันที่หลายตังค์หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่หนูเอาไว้นะเขาเป็นด่างขาวนะคุณผู้ชม แต่พอหนูเลี้ยงมาเขาเป็นด่างเหลืองคุณผู้ชมดูดิ ความอัศจรรย์ของเขาสวยเนาะดูดิ ดูดิ ด่างเหลืองเฉยเลยดูดิลุ้นนะใครที่ซื้อ เงินไหลด่างขาวหนูไปนะลุ้นให้เป็นด่างเหลืองนะจะมีอยู่ที่จังหวัดเลยอีกคนนึงนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะจะเป็นด่างเหลืองนะถ้าจำไม่ผิดที่จังหวัดเลยลองดูนะว่าเป็นด่างเหลืองไหมถ้าด่างเหลืองราคามันจะอัพขึ้นอีกนะคะคุณผู้ชมดูดิหนูโชคดีอ่ะหนูได้ด่างเหลืองดูดิตอนแรกก็เป็นด่างขาวนะคะคุณผู้ชมดูดิเลือกถูกต้น <laughs> นี่ แล้วก็มีอวดอีกต้นหนึ่งคุณผู้ชมนี่จำได้ไหมที่ตอนนั้นที่บอกว่าหนูซื้อพญาขอมมาค่ะคุณผู้ชม ตอนนั้นที่ว่าซื้อพญาขอมมาที่ว่าใบเดียว500อะนะคุณผู้ชมตอนนี้เขาแตกหน่อแล้วนะคะคุณผู้ชมดูดิสวยมากดูดิ มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะเราเลี้ยงเขาแล้วแบบพอเห็นเขาโตแล้วอย่างเงี้ยเราก็แบบมีความสุขไปด้วยล่ะคุณผู้ชมดูดิ สวยมากเนาะสวยจริงๆชอบอ่ะ <laughs> นี่พญาขอมนะคะสวยมากๆเลย นี่แล้วมีอีกต้นหนึ่งที่หนูจะอวดนะคะคุณผู้ชมดู อันนี้เนี่ยหนูขายให้ลูกค้าไปหลายต้นนะคะแต่ตอนนี้เขาออกลูกอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนั้นที่หนูขายลูกเข้าไป ต้นหนึ่งจะอยู่ที่กาญจนบุรี ต้นใหญ่อะนะคะจะอยู่ที่กาญจนบุรีอันนี้หงหยกนะคะคุณผู้ชม ดูดิสวยมากเนาะ หงหยกสวยมากดูดิกระถางใหญ่อันนี้หนูไม่ขายนะคะหนูเอาไว้โชว์ค่ะเอาเลี้ยงไว้โชว์เอาเลี้ยงไว้ชมนะคะคุณผู้ชมสวยเนาะ ดูดิ <laughs> สวยอ่ะ นี่นะคะที่หนูได้มาอีกต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้สีบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชม สีบุรีรัมย์ค่ะสวยจังเลยเนาะดูดิตอนนี้ราคายังสูงอยู่นะคะสีบุรีรัมย์ซื้อขายกันที่ สูงราคาสูงค่ะหนูได้มาต้นหนึ่งนะคะอันนี้หนูจะเลี้ยงไว้โชว์นะคะคุณผู้ชม มันสวยดีแล้วลูกค้าเขาถามหาเยอะมากหนูได้มาต้นเดียวอันนี้เพื่อนแบ่งให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เพื่อนแบ่งให้นะคะได้มาต้นหนึ่ง นี่หนูได้มาอีกต้นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ดูดิ สวยเนาะ อันนี้เพิ่งได้มาค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาบอกว่าเป็นสีปราดนะคะเขาบอกว่าพอเขาโตเต็มที่ใบเขาจะแบบเรียวสวยมากนะคะคุณผู้ชมอันนี้ราคาสูงนิดนึงค่ะสีปราดนะคะหนูเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะคะเนี่ยเอามาเลี้ยงโชว์นะคะเอามาเลี้ยงไว้โชว์ค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยจังอ่ะดูดิ <laughs> แล้วก็มีความภูมิใจอีกหนึ่งความภูมิใจนะคะเนี่ยคุณผู้ชม คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อก่อนนี้นะคะก่อนนานมาแล้วนะคะน่าจะเกือบปีแล้วนะคะ หนูสั่ง บอน หัวบอนนะจากภาคใต้มาสั่งจากเพจนะคะคุณผู้ชม ก็ได้มาอยู่7หัว7หัวนี่399อ่ะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าค่ากันไปอ่ะนะหนูก็ไม่รู้เพราะเมื่อก่อนยังเล่นบอนไม่เป็นค่ะคุณผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ยก็ได้เนี่ยมาตั้ง มา7หัวแล้วทีเนี้ย มันหัวใหญ่มากนะคะคุณผู้ชมหนูก็เลยลองผ่าพอหนูลองผ่าแล้วอะนะคะคุณผู้ชม ดูดิ มันเป็นอีเหนาหมดเลยคุณผู้ชมดูดิหัวเดียวนะคะเนี่ยดู สวยมากดูดิมันเป็นความภูมิใจของหนูว่าครั้งหนึ่งหนูเคยผ่าบอนสีอีเหนาได้สวยขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม <laughs> สวยเนาะ ดูสวยมากๆเลยความภูมิใจของหนูค่ะคุณผู้ชมคือมือใหม่นะคะคุณผู้ชมหนูก็ดูตาม YouTube ค่ะว่าเวลาเขาผ่าหัวเขาทำยังไงเขาต้องดูแลแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเป็นความภูมิใจของหนูเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิ มันสวยจริงๆอ่ะหนูชอบมากเลยดูดิเนาะสวยมากค่ะคุณผู้ชม ความภูมิใจ <laughs> นี่แล้วพอผ่าอีเหนาได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวจะผ่าลองผ่าอย่างอื่นบ้างนะคะคุณผู้ชมว่ามันเป็นแบบไหนค่ะ นี่ดูดิสวยเนาะ ภูมิใจมากเลยอ่ะดูดิ แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงนะคะอันนี้นี่ตอนที่ เมื่อเดือนพฤศจิกาเอ้ยไม่ใช่ดิ เมื่อเดือนสิงหาค่ะสิงหาหนูไปภาคใต้ไปที่บ้านนะคะคุณผู้ชมก็เลยไปได้ ว่านค้างคาวดำนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันเป็นว่านที่ เป็นว่านมงคลนะคะกันหนูก็เลยได้มาต้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมดูดิมันสวยเนาะ ดู นี่เขาเพิ่งจะดอกเขาเพิ่งจะละโรยไปค่ะคุณผู้ชมค่ะดอกเขาก็จะสวยประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ดูดิหนูได้มาต้นหนึ่งสวยเลยนี่เขากำลังออกดอกนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ย กำลังออกดอกสวยเนาะดูดิ มันอยู่ที่สวนยางนะคะอยู่ที่สวนยางหนูก็เลยเอามาปลูกค่ะแล้วหนูปลูกที่โฮมสเตย์ด้วยนะเดี๋ยวครั้งหน้านะไปที่โฮมสเตย์หนูจะอัปเดตให้ดูนะสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละแล้วก็สิ่งที่ระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคือ เพลี้ยแดงนะคะเพลี้ยแดงสำหรับบอนสีเราเนี่ยควรระวังนะคะต้องสำรวจดูทุกวันนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะตรงก้านเขา เหมือนอันนี้นะคะคุณผู้ชมหนูเพิ่งเจอเมื่อกี้นี่นะ เนี่ย เมื่อกี้คือ เนี่ย เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเพลี้ยแดงค่ะคุณผู้ชมอย่าให้ลงบอนเราเป็นอันขาดนะถ้าลงบอนเราเนี่ยเขาจะไม่โตค่ะและก้านเขาเนี่ยที่โผล่มาใหม่ก็จะแกนแล้วต้นเขาเนี่ยจะไม่สวยค่ะคุณผู้ชมอย่าให้ขึ้นเป็นอันขาดเลยเนี่ยเมื่อกี้หนูเพิ่งไปเจอพอดีเลยค่ะ เจอก็เลยฉีดยาซะนะคะยา ฉีดเพลี้ยแดงเนี่ยนะ อยู่ที่แล้วแต่บางคนค่ะบางคนเขาก็จะใช้เป็นยาที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะบางคนก็จะใช้เป็นยาสูบอย่างเงี้ยผสมค่ะแต่หนูใช้เป็นขวดสีฟ้านะคะที่ตามตลาดอ่ะที่เขาขายนะคะเนี่ย7 วันฉีดทีนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูเพิ่งมาเจอค่ะปกติก็จะดูทุกวันทุกวันนะคุณผู้ชมดูดิ เพิ่งจะมาเจอก็ระวังไว้หน่อยนะคะเพลี้ยแดงนะคะสำหรับ คนที่เลี้ยงบอนสีนะคะ คุณผู้ชมดู เนี่ย พอดีเจอพอดีก็เลยฉีดฆ่าซะเนี่ยเห็นไหม แดงๆเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ แดงๆเนี่ย เนาะ ก็จะนิดนึงก็เลย ถ้าเพี้ยลงแล้วเขาจะไม่โตค่ะคุณผู้ชมบอนสีหนูรอบหน้าเนาะรอให้เขาแข็งแรงก่อนค่ะหนูค่อยมาแบ่งปันกันอีกเนาะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีเยอะค่ะ ครั้งนี้มีเยอะอยู่มีเยอะค่ะ ไว้รอครั้งหน้านะ ให้บอนหนูแข็งแรงก่อนแล้วหนูก็จะแบ่งปันอีกนะคะ ไว้รอรอบหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ ช่องขยันเที่ยวชาแนลเรานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ